พาไปดูเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งอัดคลิปเป็นการแฉพระรูปหนึ่ง
ค่ะ
ที่จังหวัดนครปฐมนะครับบอกว่าในขณะที่ไปทำพิธีเจิมหน้าผากเนี่ยถูกพระรูปนี้ลวนลามนะครับหลายอย่างนะครับจับหน้าอกนะฮะพูดจาอะไรต่างๆยืนยันบอกว่าเป็นเรื่องจริงไม่ได้สร้างคอนเทนต์นะฮะวอนขอให้ตรวจสอบไม่อยากให้เกิดขึ้นกับใครอีกนะครับดูภาพต้นเรื่องกันหน่อยฮะ
บี้เหมือนแบบ แล้วหนูแบบ ฮะ
คงเห็นหน้าแกแบบดูละอ่อนดู
ตอนแรกหนูนั่งอยู่รวมกับคนอื่นอ่ะหนูไม่ได้คิดอะไรนะเพราะว่าเขาก็คงมองคนทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วทีเนี้ยมันมีคนปกติที่นั่งพร้อมกัน3
อืม
คนเขาจะทำไล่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 แล้วก็ลงอะไรลงตรงนี้ตรงนี้ก็ไล่ไล่กันไปผู้หญิงที่ขึ้นไปพร้อมหนูอ่ะก็ทำให้เสร็จเรียบร้อยเลย
อืม อืม
รอให้หนูอยู่คนเดียว
ทำไมแกไปวัดนี้ทำไม
ปกติหนูไปวัดนี้อยู่แล้วแต่ไม่ได้เจาะจงว่าต้องจะขึ้นสำนักไหนอะไรก็เจอพระไม่ได้ทำอะไรเขาก็ทำแค่ตรงนี้อันเนี้ย บอกให้หนูปลดกระดุมเยอะๆใส่เสื้อแบบเรียบร้อยมากเกงยีนขายาวเสื้อยืดไม่โป๊เลยอ่ะ
อืมอืม
เราก็คิดว่าอาจจะเป็นพิธีของเขาที่มันเบียดเสื้อหนูมันทำอย่างนี้ไอเราก็คิดว่าเหมือนเขาก็เห็นเขาแก่แล้วก็คิดว่าเหมือนเป็นอุบัติเหตุหนูว่าเยะแต่คิดว่าเขาแก่แล้วเขาคงแบบมือไม้ไม่ดีแล้วนะหุ่นเหมือนพระสังกัจจาย ฟันไม่มีแล้วอ่ะ
หรอ โหจันหากลับมาอีก
เจออย่างนี้หนูไปไม่ถูกเลยอ่ะจาก
อืม
หนูอึ้งเลยพอหนูเล่าให้เพื่อนฟังเพื่อนแบบฮะ
ไม่เรื่องนี้ต้องถึงหูผู้หลักผู้ใหญ่เดี๋ยวกูจัดการ
จัดการให้หน่อยจริงๆนะ
แก ไม่
มันเจอกับตัวหนูจริงๆแล้วเราเป็นสายทำบุญสายเข้าวัดอะแล้วเรามาเจออย่างเงี้ยแล้วเขาไม่ได้แค่จับนะเขามาทักแบบหัวหน้ามากมีคนเคยขอ
อืม อืม เร็วมาก
แล้วเขาก็มองหน้าหนูอย่างเงี้ย
มันบี้ลงกันเลยเหรอ
นี่ฮะนี่เป็นช่วงหนึ่งที่เธอเล่าให้ฟังนะครับกรณีหญิงสาวรายหนึ่งเธอเปิดใจครับเล่าถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นภายในวัดชื่อดังแห่งหนึ่งอยู่ที่จังหวัดนครปฐมหลังจากเดินทางไปทำบุญแล้วก็เข้าพิธีเจิมหน้าเพื่อความเป็นสิริมงคล แต่กลับถูกพระภิกษุรูปหนึ่งกระทำอนาจารในลักษณะที่ไม่เหมาะสมด้วยการปลดกระดุมเสื้อ แล้วก็ล้วงมือเนี่ยเข้าไปดึงเสื้อใน
ค่ะ
หลังจากนั้นเนี่ย ใช้มือเนี่ยบีบไปที่ หัวปทุมถัน นี่นะครับ
ค่ะ
แล้วก็พูดจาลวนลามบอกว่า โอ้หัวปทุมถันสวยจัง
อืม
ขอ ดูดได้ไหม
โอ้
ผมว่าคุณผู้ชมเดาออกว่าน่าจะพูดว่าอะไรนะครับอ่านตรงๆก็กลัวว่ามันจะอุจจาดเกินไปนะครับ
ค่ะ
หญิงสาวผู้เสียหายก็เลยนำเรื่องนี้ออกมาเล่าเพื่อเป็นอุทาหรณ์เตือนภัยกับสาวสายมูหลายๆคนได้ฟังนะครับจนคลิปนี้กลายเป็นไวรัลในโลกออนไลน์ก็มีการถกเถียงกันไปถึงขั้นว่า ตกลงเป็นเรื่องจริงหรือว่า เป็นคอนเทนต์เพื่อเรียกยอดวิวกันแน่นะครับ
อืม
ล่าสุดครับ ทีมข่าวเที่ยงวันทันเหตุการณ์ก็ได้พูดคุยกับทางคุณปุ๋ยนะครับผู้เสียหายยืนยันบอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นเรื่องจริงและเจอมากับตัวเธอเล่าบอกว่ารู้จักวัดแห่งนี้มานานหลายปีแล้วเคยเดินทางไปทำพิธีเจอมาแล้วประมาณ 3-4 ครั้งกับพระหลายรูปนะครับซึ่งทุกครั้งเป็นไปตามปกติไม่เคยมีเหตุผิดสังเกตจนกระทั่งล่าสุดปลายปีที่แล้ว 29 ธันวาคมเป็นการพบพระรูปดังกล่าวเนี่ยเป็นครั้งแรกนะครับ บอกว่าวัดแห่งนี้เป็นที่รู้จักกันในกลุ่มสายมูเตลูว่ามีหลายสำนักแล้วก็หลายพระอาจารย์ทำพิธีเจิมในรูปแบบใกล้เคียงกันก็คือเจิมบริเวณหน้าผากแก้มแล้วก็ลิ้นแล้วก็บริเวณช่วงหน้าอกตามความเชื่อครับ คุณปุ๋ยเธอเล่าให้ฟังบอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ยเธอเข้าไปต่อคิวรอทำพิธีเจิมตามปกติรอบนี้ได้เจอกับพระอาจารย์เอนามสมมุติอายุเนี่ย70 ปีแล้วพี่หมวย
ค่ะ
พอถึงคิวเนี่ยพระรูปดังกล่าวก็ขอให้ผู้เสียหายปลดกระดุมเสื้อ เธอก็เลยปลดออกมา2เม็ด แต่อยู่ๆในพระอาจารย์นำมือมาปลดกระดุมเพิ่มเม็ดที่3ผู้เสียหายยอมรับบอกว่าช่วงแรกยังไม่เอะใจเพราะคิดว่ามันเป็นรูปแบบพิธีของแต่ละสำนักหรือเปล่าใช่ไหมครับ
ค่ะจนต่อมาค่ะเธอบอกว่า ระหว่างการทำพิธีพระอาศัยจังหวะที่สั่งให้ผู้ช่วยออกไปหยิบของแล้วก็มีคนรอคิวคนอื่นนั่งอยู่ด้านหลังตัวของผู้เสียหายเองเกือบจะเป็นคิวสุดท้ายค่ะคนที่มารอคิวเหลืออยู่อีกประมาณ2คนเพราะฉะนั้นตอนนั้นในสำนักก็จะมีอยู่4คนมีพระมีตัวเธอแล้วก็คนรอคิวอีก2คนที่นั่งอยู่ด้านหลัง
ครับ อืม
เธอบอกว่าจังหวะนั้นเองพระค่ะใช้มือขวาเจิมที่หน้าผาก
ครับ
ไล่ลงมาเรื่อยๆไล่มาคอมาหน้าอกหลังจากนั้นมือซ้ายของพระดึงเสื้อในเธอแล้วก็ล้วงเข้าไปที่หน้าอก
มือซ้าย ครับ
แล้วก็ใช้นิ้วมือไปบีบ
อืม
ที่อย่างที่น้องแคนบอกที่หัวปทุมถัน
นี่ใช้คำเดียวผมเลยใช่ไหมฮะ
ค่ะ แล้วก็มากระซิบข้างหูเธอด้วยบอกว่าแหมมันสวยจริงๆ
โอ้โห
ขอจุดๆๆได้ไหม เธอบอกว่าเธอตกใจช็อกทำอะไรไม่ถูกค่ะ
อ๋อนี่สาธิตให้ดูเหรอ
เคยมีคนขอ ก็คือตอนที่เขาจับตอนที่เขาบี้เขาทำอย่างนี้ไปด้วยไอ้เหล็กที่เขาไอ้เนี่ยค่ะเจิมเราอย่างเงี้ยแล้วเขาก็หันหน้าขึ้นมามองหนูบอกว่าหัวสวยจังเคยมีคนขอ แล้วหนูก็แล้วมันก็เสร็จพอดีใช่ไหมพี่แล้วหนูก็ ทำอย่างนี้หนูก็ดึงเสื้อขึ้นมาแล้วหนูทำอึ้งแล้วหนูก็เดินออกมาแบบ มันเกิดอะไรขึ้นมัน
คือนางสายมูนางสายมูค่ะ
เนี่ยเธอบอกว่าตอนนั้นไม่กล้าโวยวายจริงๆ
ค่ะ
ก็กลัวว่าเดี๋ยวพูดไปคนจะไม่เชื่อกังวลว่าเกิดร้องเอะโวยวายอาจจะถูกมองว่าเดี๋ยวไปใส่ร้ายพระ หลังจากเสร็จพิธีครับผู้เสียหายรีบแต่งตัวและออกจากวัดทันทีก่อนที่จะเล่าเรื่องทั้งหมดให้กับเพื่อนที่เดินทางไปด้วยเนี่ยฟังเพื่อนก็ตกใจไม่แพ้กันที่ออกมาเปิดเผยไม่ได้ต้องการอยากดังหรือมีผลประโยชน์อะไรแอบแฝงนะครับเธอไม่มีเหตุผลที่จะใส่ร้ายพระเพราะไปวัดด้วยความศรัทธาจริงๆตั้งใจไปทำบุญเพื่อเป็นที่พึ่งทางใจแต่กลับต้องมาเจอเหตุการณ์แบบนี้ยืนยันว่าเธอไม่ได้รับเงินหรือว่าถูกจ้างวานจากฝ่ายใดมาโจมตีพระหรือว่าวัดเลยครับ
คือเธอยังเชื่อด้วยนะคะว่าอาจจะไม่ใช่เธอคนเดียวที่เป็นผู้เสียหายน่าจะต้องมีคนที่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้แต่ไม่กล้าออกมาเปิดเผย การดำเนินคดีค่ะ เธอยอมรับว่าช่วงแรกไม่คิดจะแจ้งความเนื่องจากยังตกใจอยู่ แล้วหลังจากนั้นเริ่มปรึกษาคนใกล้ชิด รวมถึงพิจารณาข้อกฎหมายต่างๆ ว่าสามารถจะทำอะไรได้บ้าง เธอบอกว่าอยากจะฝากถึงสังคมว่าพระที่ประพฤติปฏิบัติดียังมีอยู่อีกมาก แต่กรณีที่เกิดขึ้นกับเธอค่ะ มันเป็นเรื่องที่ไม่สมควรอย่างยิ่ง มันเกิดขึ้นกับคนที่ศรัทธา อยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาตรวจสอบข้อเท็จจริง เพื่อสร้างความปลอดภัยให้กับประชาชนที่เดินทางไปทำบุญตามวัดต่างๆ
มันอึ้งอ่ะพี่มันทำตัวไม่ถูกปกติเราก็เป็นคนไม่ค่อยสู้คนอยู่แล้วอ่ะเรากลัวด้วยแล้วสมมติหนูโวยวายแล้วใครจะเชื่อหนูหนูไม่ได้ศรัทธาองค์ไหนเป็นพิเศษหนูว่าศรัทธาที่วัดกับพระที่ท่านที่เสียไปแล้วอะค่ะอยากให้เขาออกมาพูดค่ะว่าเราเจออย่างนั้นจริงๆได้ยินจริงๆค่ะไม่หูฝาดพี่ไม่มีเหตุผลอะไรที่จะไปใส่ร้ายท่านเพราะว่าวันที่หนูไปหนูก็ไปด้วยความศรัทธาจริงๆตั้งใจไปทำบุญมันเป็นที่พึ่งทางใจของเราอะเนาะแล้วเราไปเจออย่างนั้นนะหนูไม่ได้อยากเรียกร้องอะไรค่ะหนูแค่อยากมาเผยแพร่เรื่องนี้ว่าหนูเจอจริงๆมีพระทำแบบนี้จริงๆไม่ต้องมาจ่ายค่าเสียหายหรืออะไร
เราไม่ได้รับงานใครมาเพื่อจะโจมตีความ
ใช่ใช่ใช่ค่ะที่ผ่านมาเราไม่เคยเจอแต่พระดีๆก็มีนะคะมีเยอะแต่วันนั้นหนูไปเจอพระที่ไม่ดีเองค่ะ
วัดนี้ เราจะดำเนินคดีอะไรยังไงไหมหลังจากนี้
ก็เดี๋ยวต้องถามเขาว่าทำอะไรได้บ้างอะไรเงี้ย
กำลังปรึกษาทนายอยู่ใช่ไหมฮะ
ค่ะค่ะ
ในขณะที่คุณเอมมี่ครับคนที่โพสต์บอกว่าเธอได้รับเรื่องราวจากผู้เสียหายเล่าให้ฟังรู้สึกว่ารับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ได้แต่ก็เข้าใจน้องผู้เสียหายที่เป็นคนไม่สู้คนซึ่งพระรูปนี้ถือว่าเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงครับแต่เหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยเธอไม่ได้โจมตีไปที่วัดเพราะเธอเชื่อว่าเป็นพฤติกรรมของตัวบุคคลซึ่งหากปล่อยผ่านไปโลกก็จะไม่รับรู้ว่ามีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นจริงเธอก็เลยตัดสินใจโพสต์เพื่อเตือนให้คนอื่นระมัดระวัง โดยก่อนโพสต์เนี่ยปรึกษาทนายแล้วว่าการโพสต์ตักเตือนเนี่ยต้องไม่พูดชื่อวัดแล้วก็ชื่อพระหลังจากโพสต์ไปปรากฏว่ามีคน inbox เข้ามาถล่มทลายครับแต่เธอยังไม่ได้เข้าไปดูอย่างละเอียดว่ามีคนของวัดหรือกรรมการวัดติดต่อมาหรือไม่
คือเหตุการณ์แบบนี้คือมันยอมปล่อยไม่ได้อะคนชั่วค่ะเราจะให้เขาทำกับคนอื่นเหรอหรือให้เขายังมีที่ยืนในสังคมเหรอก็โพสต์ไปแต่ก็ไม่ได้เปิดชื่ออะไรวัดคงไม่รู้หรอกค่ะความจริงอะวัดจะรู้ความจริงจากปากเราเนี่ยแหละ
ใช่ ใช่
วัดควรจะได้รับรู้พฤติกรรมโพสต์ไปนะคะไม่ได้ต้องการเงินอะไรชื่อเสียงอะไรไม่ต้องการเลยนะคะแต่เป็นคนที่แบบเราไม่ชอบอยู่แล้วไอ้การโดนกระทำลวนลามหรือลามกมันต้องให้เกียรติกันต้องไม่ทำร้ายกันแล้วก็ไอ้เรื่องแบบนี้พระควรจะถือศีลผู้เสียหายอื่นๆนะคะถ้าเกิดเจอเหตุการณ์แบบนี้ก็สามารถ
อ่า
ออกมาเปิดเผยถ้าเราเก็บเงียบเนี่ยเก็บเงียบเงี้ยโลกไม่รู้ก็ยังศรัทธากับบุคคลประเภทนั้นอยู่อ่ะดังนั้นณปีนี้เราควรจะเคลียร์คนแบบเนี้ย
นี่ฮะ
ก็ต้องฟังอีกฝั่งหนึ่งด้วยนะคะ
ครับ
ฟังทางผู้ที่เลื่อมใสศรัทธาทางพระล่าสุดผู้สื่อข่าวเดินทางลงพื้นที่ไปที่วัดนะคะตอนนี้มีเจ้าหน้าที่จากสำนักพุทธมาตรวจสอบหลังจากที่เรื่องนี้เป็นข่าวแล้วก็ถูกร้องเรียนค่ะ ทีมข่าวไปเจอกับไวยาวัจกรและคณะกรรมการวัดคุณปัญญา คุณปัญญาบอกว่าตัวเขาเองอยู่ที่วัดแห่งนี้มาตั้งแต่เด็กรู้จักหลวงพี่มานานท่านไม่ได้เป็นคนแบบนั้นโดยเฉพาะเรื่องการสักยันต์
อืม
หลวงพี่จะเป็นคนที่เคร่งมากจะไม่เข้าใกล้ไม่แตะตัวโยมจะมีไม้ทาน้ำมันเป็นสื่อกลางเรื่องการเจิมจะเป็นการเจิมอวัยวะที่อยู่นอกผ้าอย่างเช่นที่หน้าที่มือ ผมเองเคยเดินไปตรวจเป็นประจำเลยไม่เคยเจออะไรที่มันผิดปกติเรื่องคลิปที่เกิดขึ้นในฐานะไวยาวัจกรยังสงสัยเลยว่าเอ๊ะถ้าถูกทำมาตั้งแต่ 29 ธันวาคม
อืม
ทำไมผู้เสียหายถึงเพิ่งมาโวยวายตอนนี้ทำไมไม่แจ้งความตั้งแต่แรกแล้วก็ยืนยันเลยว่าหลวงพี่ไม่มีทางทำแบบนั้นแน่นอน
ผมก็ได้สัมผัสแกตลอด เพราะลักษณะนิสัยแกไม่ใช่คนเป็นแบบนี้ การสักยันต์หรืออะไรก็แล้วแต่แกจะเคร่งครัดมาก ไม่อยากถูกโยมใกล้โยมอะไรพวกเนี้ยแกจะมีไม้ที่ทาน้ำมันถูอะไรเงี้ย แล้วก็ตรงสักไอ้เจิมก็ตรงหน้าเนี่ยบริเวณส่วนที่นอกผ้าทำไมมีคลิปแต่ทำไมเรื่องเกิดตั้งแต่29ธันวาและทำไมมาจนบัดนี้
ช่วงหลังนี่แกป่วยด้วย ประวัติเรื่องนี้
ทีมข่าวยังเจอไวยาวัจกรอีกท่านหนึ่งคือคุณไพจิตรคุณไพจิตรก็บอกว่าไม่เชื่อรู้จักอาจารย์คนนี้มาตั้งแต่เด็กไม่เชื่อว่าท่านจะทำการสักยันต์การลงนะทุกอย่างจะทำเป็นระบบเคร่งครัดมากเพราะท่านกลัวจะถูกถ่ายคลิปการทำพิธีจะไม่ทำหลังจาก6
ครับ
โมงเย็นมันมืด แล้วในจุดที่ทำพิธีไม่มีการอยู่กัน2 ต่อ 2จะมีลูกศิษย์อยู่ด้วยกันตลอด2คนคอยยื่นทองส่งให้ แล้วเหตุมันเกิดตั้งแต่ 29 ธันวาคมทำไมเพิ่งจะมาโวยวายเอาตอนนี้ เรื่องนี้ถ้าเกิดว่ามันเกิดขึ้นจริงก็ต้องโวยวายตั้งแต่ตอนนั้นเลยต้องแจ้งคณะกรรมการวัดหรือแจ้งตำรวจหลังจากเป็นข่าวก็เรียกประชุมคณะสงฆ์แล้วหลวงพี่ยืนยันว่าไม่ได้ทำคณะสงฆ์มีมติว่าให้พักก่อนพักการดำเนินกิจกรรมต่างๆถ้าตรวจสอบว่าผิดจะมีการดำเนินการทางวินัยสงฆ์ต่อไปแล้วก็วันนี้ก็อย่างที่ผู้สื่อข่าวรายงานเลยค่ะมีเจ้าหน้าที่จากสำนักพุทธลงพื้นที่วัดเพื่อตรวจสอบ
หลังนี่แกป่วยด้วย ประวัติเรื่องนี้ไม่มี และลูกศิษย์แกจะเยอะ แล้วในการลงนะ ทุกอย่างก็จะเป็นตามระบบหมด เพราะหลวงพ่อแกจะเข้มงวดในเรื่องนี้
อืม
ว่ากลัวหนึ่งกลัวโดนถ่ายคลิปอะไรเงี้ยตลอดเวลาห้ามเกิน6
อืม อืม
โมง ใช่ป่ะเพราะเดี๋ยวมันจะมืดแต่ทุกคนจะต้องมีนั่งอยู่ตลอด
ค่ะ
วันที่29ใช่ป่ะผมถามดู29อ่ะ
ธันวา
ใช่ ในเมื่อคนถ้าเกิดโดนแบบนี้ความคิดผมนะเขาจะต้องโวยวายหรือก็ต้องแจ้งกรรมการวัดหรือก็ตำรวจเจ้าที่ตำรวจก็มีจะเป็นไปไม่ได้ที่อยู่2 ต่อ 2มันเป็นไปไม่ได้
คนส่งทองก็ต้องอยู่อยู่แล้ว
ใช่อยู่แล้วแล้วก็มีแม่บ้านอะไรก็มีอยู่แล้วเนี่ยที่ดูแลความสะอาดก็อยู่คนขายดอกไม้ธูปเทียน
นี่นะฮะล่าสุดครับลูกศิษย์ของพระที่ถูกกล่าวหาก็บอกว่าตนเนี่ยนั่งอยู่กับพระตลอด นะฮะจนกว่าจะเลิกพิธีเพราะว่าต้องคอยส่งทองให้หลวงพี่ไม่เคยทิ้งไว้ลำพังนะฮะ
นั่งจนมีเหลือ3คนสุดท้ายใช่ไหมคะ
นั่งจะเลิกอะครับหมดคนถึงเลิกครับ
วันนั้นเลิกประมาณกี่โมงอะคะ
มันไม่แน่บางที5 โมง 6 โมง ก็แล้วแต่แขกหมดก็เลิกครับ
แต่พี่ยืนยันว่าพี่อยู่
อยู่ครับอยู่ตลอดเพราะต้องส่งทองอะ ต้องส่งทองให้เขา เพราะเขายังไม่ได้หยิบเองต้องนั่งส่งให้เขา
แต่คือพี่ก็ยืนยันว่าวันนั้นที่เหลืออยู่คนสุดท้ายพี่ก็ยังอยู่กับเขา
อยู่ครับอยู่เพราะไม่เคยทิ้งครับเพราะถ้าทิ้งเขาก็จะไม่มีคนหยิบทองให้แล้วเขารับผ่านปั๊บ
ค่ะ
เขารับผ่านแล้วก็ส่งให้ผมผมก็เอาดอกไม้ใส่ตะกร้าแล้วก็คือซองใส่ถังนั่นแล้วก็คอยส่งทองให้เขา
มี คนหนึ่งเนี่ยชื่อนางสาวนิดเนี่ยก็เป็นคนที่เคยทำพิธีเจิมหน้าผากก็บอกว่าเนี่ยเขาสาธิตกันเลยครับในการทำพิธียืนยันว่าไม่มีโอกาสจะอยู่กับพระลำพังนะครับ เนี่ยหลวงลุงเนี่ยไม่เคยยึดโทรศัพท์ไม่เคยโดนเนื้อโดนตัว เนี่ยก็จะยิ่งงงหนักที่มีการกล่าวหาว่าจับหน้าอกถ้าโดนจริงต้องโวยวายและเหตุการณ์ผ่านมาเป็นเดือนแต่ว่าไม่ได้ร้องนะครับไม่ได้แจ้งความแต่เพิ่งอัดคลิปมันดูแปลกๆเพราะว่าที่กุฏิเนี่ยคนพลุกพล่านตลอดเลยไม่คิดว่าจะเป็นเรื่องจริงตอนนี้เนี่ยท่านอาพาธอยู่มาเจอเรื่องแบบนี้มันก็กระทบจิตใจท่านและลูกศิษย์หากจะกล่าวหาเนี่ยมันต้องมีหลักฐานด้วย
มันไม่ใช่อ่ะคนเราถ้าโดนจับนมอย่างเงี้ย มันต้องแหกปากมันต้องแบบ ร้องอะไรอย่างเงี้ยแล้วเนี่ยก็ ผ่านมาเป็นเดือนแล้ว แต่ว่าไม่มีการแจ้งความหรืออะไรเพิ่งจะมาลงคลิปก็เลยงงว่า มันเกิดขึ้นตั้งแต่วันนั้นอะทำไมคุณไม่ร้องแล้วคุณบอกว่าไม่มีใครอยู่เลยคุณอยู่กับหลวงลุงอยู่สองคนหนูก็เลยงงว่าแล้วคนอื่นอะเขาไปไหนกันหมดก็คิดว่า ไม่น่าจะใช่
นี่ฮะเมื่อกี้ก็มีตอนสาธิตทำให้ดูเนาะว่า
ค่ะ
ทำแบบไหนอะไรยังไงบ้างเนี่ยนะครับก็จะอยู่ในท่าประมาณนี้
อืม
นี่แล้วก็
ไม่มีการถูกเนื้อต้องตัว
นี่ ปึ้งปึ้งลงไป ไม่เคยทำเหมือนกันเลยบอกบรรยากาศไม่ถูก
ไม่เคยเหมือนกันค่ะ
เนี่ย
แล้วก็ถ้าลงนะก็จะลงที่หน้าผากที่มือก็คืออยู่นอก
นอกคลุมผ้า
นอกร่มผ้า
นี่อันนี้ก็ต้องรอพิสูจน์กันแหละครับว่าตกลงเนี่ยเป็นเรื่องจริงหรือไม่จริงกันแน่
ค่ะ
นี่